ถ้าจะนึกถึงท่าออกกำลังกายที่บริหารหน้าอก เราต้องพูดถึงท่านี้เลยครับ
วิดพื้นหรือ Push up นั่นเองค่ะ
แต่ปัญหาไม่อยู่ว่าอยากอกกระชับสวยงาม แต่วิดพื้นไม่ได้ทำอย่างไรดี วันนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าวิดพื้นไม่ได้เป็นอย่างไรเชิญน้องจูนสาธิตครับ จะเห็นได้ว่าสั่นมากนะครับสั่นมากนะครับ3 10 ทีเลยนะครับ4ลองดูครับสู้ๆครับ5 8เอาละครับ9อีกทีนึงอีก2ทีอีก1ทีทีสุดท้าย ช้าๆ โอเค อย่างนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
วิดได้แต่ไม่สมบูรณ์
วิดได้แต่ไม่สมบูรณ์
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดูจริงในเรื่องของการลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมเขาลงไม่ได้สุดเลยนะเขาลงแค่นิดเดียวเพราะงั้นมันก็คือในเรื่องของความพร้อมของตัวกล้ามเนื้อองค์ประกอบหลักๆโดยเฉพาะอกไหล่แขนเนี่ยมันยังประคับประคองไม่ได้
แสดงว่าคุณผู้ชมครับถ้าเราจะต้องบริหารกล้ามเนื้อหน้าอก
ใช่
โดยท่าวิดพื้นหรือ push up อย่างนี้ไม่ตรงเป้าประสงค์
ใช่
เรียกว่าไม่สมบูรณ์ไม่ได้หน้าอกจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากวิดพื้นให้ถูกต้องแล้วร่างกายส่วนบนแข็งแรงหน้าอกไหล่หลังแขนได้ครบทุกส่วนแบบถูกต้องต้องติดตามครับผม
ต้องเริ่มต้นในเรื่องของการรู้การทำงานกล้ามเนื้อก่อนนะครับอย่างว่าวิดพื้นเนี่ยโดยหลักๆแล้วมันใช้อะไรบ้างใช้ส่วนอกไหล่ต้นแขนด้านหลังใช่ไหมครับงั้นเราก็คงต้องมาให้น้องจูนมาคุ้นเคยว่าถ้าเราจะวิดพื้นเราจะใช้จากกล้ามเนื้ออกเนี่ยเราควรต้องทำยังไง ให้จูนลองเหยียดแขนซ้ายไปข้างหน้านะครับมือขวานะครับจับไปที่อกเราเองนะครับอกนั่นก็คือ
คุณผู้ชมทำตามได้นะครับ
คราวนี้เราลองงอกลับมาแล้วก็ผลักไปนะครับรู้สึกว่าอกทำงานไหม
น้อย
แทบไม่ค่อยรู้สึก
นะครับคราวนี้เราบีบเข้ามาข้างในให้มากขึ้นนะครับเหมือนจะไปด้านตรงข้ามรู้สึกว่ามีทำงานไหม
รู้สึกมากขึ้นค่ะ
โอเคเอาขึ้นข้างบนอีกเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
ส่วนไหนทำงานมากขึ้น
ตรงนี้
ตรงช่วงของแนวไหปลาร้านะครับอันนั้นก็คืออกส่วนบนละ
ใช่ อ๋อโอเค
คราวนี้ ต่างกันอีกนิดนึงปุ๊บเราลองออกไปข้างนอกนะครับไล่ดันไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแตกต่างไหมอกทำงานไหม
ไม่ทำค่ะ
ใช่เพราะมันไปอะไรมันไปไหล่ละ ใช่ไหม
อ๋อ
เราเอาความคิดเราครับหรือว่าเอาใจย้ายไปอยู่ที่หน้าอกแล้วเก่งหน้าอกอย่างเงี้ย เหมือนเก่งหน้าอกแล้วก็ movement ไปใช้หน้าอกบีบเอา ลองดูดิครับ ตรงนี้มาปุ๊บ อกบีบ
ดันเข้ามา
เนี่ยตรงนี้พอมีแรงต้าน ปึ๊บ เนี่ย
โอเคค่ะ
รู้สึกไหม
รู้สึก
พอจูนเอาไปวิดพื้นใช่ไหมไปดันพื้นอะไรพวกนี้จูนก็ต้องดูตำแหน่งมือว่ามันต้องให้รู้สึกว่าเนี่ยตอนที่เราผลักไปมันอยู่เงี้ยเพราะงั้นตอนที่เราดันพื้นเราก็ให้รู้สึกเหมือนกับตอนที่เราทำหน้าตอนเนี้ย คราวนี้เราจะยืมพี่บ๊วยมานะครับ
ครับ
ได้ค่ะ
พี่บ๊วยด้วยลองนึกถึงเวลาที่เราผลักเมื่อสักครู่นี้นะครับเราออกแรงนะจากอกผลักไปนะจากอกนะไล่ผลักนะครับไล่ให้จากอกไปนะครับไล่นะอ้าวพี่บ๊วยอยู่กับที่คราวนี้เราลองไล่นะครับดันนะครับลองดันนะครับอยู่กับที่ดันจากอก ดันจากอกบีบ ดันจากอกนะครับ แล้วยังรู้สึกว่าอกทำงานไหม
อ๋อ
ค่ะ
คราวนี้พี่บ๊วยอยู่กับที่ลอง
แล้วก็
อันนี้เรา
ดันนี้อะค่ะ
ลอง ผลัก ผลัก เอาจากอกผลัก
เอามา ช้าๆนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่ได้จริง ค่อย ดีขึ้นไหม
เดี๋ยวนะคะได้ ได้ค่ะ
รู้สึกได้คือ
คือถ้าสมมุติลงไว้นานขึ้นมันจะ
อกทำงาน
ใช่ค่ะมันจะเหมือนใช้ตรงนี้ดัน
เทคนิคก็คือว่าเราทำช้าๆไม่มีอะไรรีบครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรรีบทำช้าๆ
ในกรณีอย่างเงี้ยนี่เนื่องจากว่าเรามี partner ใช่ไหมงั้นถ้าเราไม่มี partner เราก็อาจจะใช้พวกกำแพงก็ได้ฮะกำแพงยืน step ต่อไปก็คราวนี้ก็คือเราตอกย้ำให้มากขึ้นนะมีการเกร็งค้างไว้นะครับก็คล้ายกับท่าวิดพื้นเลยนะครับ
นี่แหละครับ
เราไล่ลงนะครับไล่ลงแต่ลักษณะของการดันเนี่ยตรงเนี้ยกล้ามเนื้ออกไม่ได้ออกแรงนะที่มันจะออกแรงมากก็คือตอนที่เรา จากเริ่มจากพื้นแล้วก็เหยียดขึ้นนะเหยียดขึ้นเพราะงั้นเวลาตอนที่เราลงเราก็ให้ลงสักครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนเราค้างไว้นะครับพยายามดันอกค้างไว้แล้วก็ค่อยเหยียดยืดขึ้นนะครับ เอาใหม่เหมือนเดิมนะครับค้างไว้นะครับค้างไว้ค้างไว้
ช้าๆนี่คือค้างไว้นะครับ การค้างไว้มีประโยชน์ยังไงครับพี่ต้น
ให้เหมือนเดิม มันก็เป็นการทำให้ ตัวกล้ามเนื้อระบบประสาทมีการเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราต้องออกแรงนะ เราลงหลังตรงเข้ามาหน้าท้อง อกเกือบถึงพื้นนิดนึง
ลงอีกครับ
ค้างไว้
จะเห็นได้ว่าสั่นแล้วนะครับ
เหยียดขึ้น
รู้สึกอกมากขึ้นไหมครับจูน
รู้สึกทั้งตัวเลยค่ะอาจารย์
ครับเราเพิ่มนิดนึงจูนลงจูนลงลงนะครับลงลงเนี่ยลงอ่ะคือส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกับไหล่ใช่ไหมจูนต้องพยายามให้ไหล่มันเลยมือไปข้างหน้าเพื่อให้มันอยู่ในแนวของอกใช่ไหม
นะคะ ค่ะ อ๋อ
โอเค
มา
ค้างไว้
ไอ้นกค้างครับ
ลงไปค้างไว้นับ1 ถึง 4 แล้วก็ขึ้น 1 2
ลงไป 1 2 3 3 ถ้าไม่ได้อย่างนี้ทำยังไงครับ
โอเคก็มี2วิธีนะครับถ้าเราดูใช่ไหมอย่างของน้องจูนเนี่ยก็คือเราต้องขยับเข่าให้มันเข้าไปใกล้ตัวให้มากขึ้นมันจะทำให้ตัวการออกแรงนั้นมันน้อยลงนะครับเวลาที่ทำแล้วถ้าเรายิ่งขยับเข่าเข้ามาหาตัวมากขึ้นมันก็จะทำให้ลดความหนักลงได้นะครับอย่างเงี้ยก็จะค้างไว้ละโอเคเอาขึ้นนะครับดีขึ้นคราวนี้ลงเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับ1 2 3 4ขึ้น
พี่ต้นครับแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยดูจากน้องจูนนี่ครับเขาต้องเตรียมความพร้อมนานแค่ไหนหรือมีวิธีการฝึกอย่างไรที่จะให้หน้าอกเขาแข็งแรงครับ
ครับ โอเค เขาต้องให้สม่ำเสมอสม่ำเสมอก็คือในเบื้องต้นอาจจะเป็นวันเว้นวันอย่างนั้นก็ได้ฮะวันเว้นวันทำให้มันสม่ำเสมอแล้วพอผ่านไปสัก2-4 สัปดาห์คราวนี้เราจะรู้สึกว่าโอเคขึ้นนะการเรียนรู้ตัวกล้ามเนื้อมันจะเริ่มรู้แล้วว่าต้องใช้แรงยังไงออกแรงยังไง
สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าเราเอาความรู้สึกของเรานะครับซึ่งรู้ได้เฉพาะตนรู้แค่เราเท่านั้นคนอื่นไม่รู้หรอกว่าถ้ามันเหมือนถูกต้องแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้สึกปวดที่หน้าอกหรือเกร็ง มันก็จะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาความรู้สึกของเราหลังจากนั้นซ้อมเรื่อยๆรับรองว่าเราจะดันพื้นอย่างถูกต้อง หน้าอกกระชับแน่นอนครับ